ขายอาหารไทยที่ญี่ปุ่นขายอะไรก็รวยใครขายก็รวยนะคะนี่เทศกาลงานอาหารไทยนี่คือฮอตขนาดนี้เลยเหรอไก่ทอดหาดใหญ่นะคะแต่ได้กินถึงโตเกียวบูธอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมีทั้งของคาวมีของหวานรวมถึงเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ
どうもどうも。
どうもどうもมาพบกับเราสองคนกันในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
金融で、はいはい。
วันนี้นะคะที่โตเกียวนะคะเขาจะมีงานไทย
はいよ。タイフェスティバ
Festival นั่นเองนะคะครั้งนี้เนี่ยกิ๊กกับมิจิเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะไปงานเพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะพาทุกคนเนี่ยไปดูร้านอาหารไทยเพราะตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสสำหรับคนญี่ปุ่นมากๆ
ル。はいよ。ねえ、ชอบมาก
เพราะใครทำอาหารไทยหรือทำร้านอาหารไทยที่ญี่ปุ่นใครทำก็รวยนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบกินอาหารไทยเยอะขนาดไหนและได้รับความนิยมขนาดไหนไปถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า
行きましょう。
ไปค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปงานไทยเฟสกันนะคะเราจะต้องหาอะไรรองท้องไปก่อนคือหลักๆก็คืออยากกินด้วยแหละ
はいよー。はいよー。ね。
ตอนนี้กิ๊บมาอยู่ที่ชินจูกุนะคะจะเป็นร้านอาหารไทยที่เราสองคนชอบมาก
ね、ร้านประจำนะครับ
ประจำและก็ไปกันตั้งหลายปีนะคะก็เลยคิดว่าอยากที่จะให้ทุกคนเห็นหลายๆมุมเดี๋ยวกินที่ร้านอาหารกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปงานไทยเฟสเพราะว่าที่นั่นเธอคนเยอะมาก
はいよ。ね。ね。
เยอะแบบคนญี่ปุ่นนี่เขาชอบอาหารไทยกันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
จบแน่นอน
เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ตอนนี้คือหิวแล้วอยากไปร้านนี้ไปดูร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นกันก่อนเลย มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะเรียกว่า มากันตั้งแต่ ร้านเปิด เราเนี่ยเป็นลูกค้าคนแรก
นี่
คือตั้งใจอ่ะเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาเปิด 11:30 นนะคะแล้วก็ นี่คืออาหารเรียกว่า มากี่ครั้งก็สั่งตลอด จะมีส้มตำปูม้านะคะและนี่จะเป็นข้าวผัดกะเพราไข่ดาวที่ถูกต้องและยังมีลูกชิ้นสามรสมาแบบเหมือนน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆมาก
นี่ นี่
โอ้โหแล้วอาหารไทยขนาดนี้สิ่งที่เข้ากันที่สุดสำหรับอาหารไทยนั่นก็คือ เบียร์นั่นเองนะคะอ่ะชนแก้ว สดชื่นมากเริ่มจากส้มตำก่อน ปกติอ่ะกิ๊บเป็นคนแบบไม่กินส้มตำนะไม่จิจะรู้นะ
ねไม่ค่อยกินนะ
ไม่ชอบกิน แต่ว่ากินส้มตำเฉพาะ ร้านนี้ เท่านั้น จริงมันอร่อยขนาดนั้นเลย อยากให้มามากและนี่คือลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นที่แบบซอสฉ่ำมาก
ซอสฉ่ำมาก
ดูเนี่ย เธอเขาแบบไม่ห่วงของไม่ขี้เหนียวเลยเห็นไหมนี่คืออาหารไทยในญี่ปุ่นนะคะที่แบบว่าเครื่องแน่นถูกต้องทำถึง อร่อย นัวมาก มันเข้ากันเหรอ กะเพรา
โอ้น่ากินมาก หอมจริงๆ
เป็นไงคะ
อร่อยมาก เป็ด หอมแล้วก็หวานนิดนึงรสชาติเข้มข้นนะครับ
เป็นไงเข้ากันปะ
เข้ากันมาก
มิจิชอบกินเบียร์ช้างมากเลยนะ
เนี่ยอร่อยมากจริงๆ
<laughs> ร้านนี้แบบเขาจะมีเหมือนแคบหมูด้วยนะคะ
เนี่ย มิจิชอบมาก
โอ้อร่อยมาก อยากให้มานะคะร้านนี้อยู่ที่ชินจูกุนะคะชื่อว่าสามรสคือต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนนะร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นเนี่ย มีไม่ได้เยอะแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้หลังๆมานะคะประมาณ 3-4 ปีเนี่ยอาหารเกี่ยวกับพวกของคนเอเชียอาหารไทยขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งแน่นอน
อารมณ์เหมือนกับเราเป็นคนไทยใช่ป่ะจะไปนัดกินข้าวกับเพื่อนไปดงไปเดทอะไรเงี้ยก็จะพา ไปกินอาหารญี่ปุ่นที่ประเทศไทย ตอนนี้เราเข้ามาในงานแล้วนะคะสังเกตว่าคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
เยอะแบบอย่างร้านข้างหลังเรานะจะเป็นร้านไส้กรอกนะคะไก่ย่างแต่ทุกคนดูเป็นยังไงแถวยาวขนาดนี้บอกแล้วว่าขายอาหารไทยที่ญี่ปุ่นขายอะไรก็รวยใครขายก็รวยนะคะนี่ขนาดมีแค่ไม่กี่เมนูนะปิ้งย่างหมดเลยนะ
คิวยาวมาก เนี่ย
สุดยอดเดี๋ยวไปดูร้านอื่นนี่คือ เท่าที่มองตอนนี้คือเต็มทุกร้านเลยนะ ทุกคนดูคนมหาศาลนะคะดูคนญี่ปุ่นทั้งนั้นน่ะเห็นป่ะ นี่เทศกาลงานอาหารไทยนี่คือฮอตขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนี้ซื้อหมูปิ้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราขาดไปนั่นก็คือเครื่องดื่มนั่นเองนะคะแต่ว่าพูดถึงอาหารไทยก็จะต้องเป็นเบียร์ไทยนั่นก็คือ
ใช
ช้างเบีย่ร์สุดยอดบูธใหญ่มากมีช้างเบียร์ที่ไทย
โอ้โห
festival ด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้เท่าที่รู้มาเนี่ยไม่ใช่แบบช้างคลาสสิกอย่างเดียวเขายังมีช้างเบียร์เอสเพรสโซ่
จริงเหรอ
เคยดื่มป่ะ
ไม่เคย
ไปเดี๋ยวไปซื้อพร้อมกัน ได้มาแล้วทุกคนโอ้โหเรียกว่าอาหารไทยคู่กับเบียร์ไทยนั่นเองนะคะก่อนอื่นคำบาย อร่อยมากมีความแบบแปลกใหม่มากเพราะว่านี้เนี่ย
จริงเหรอ เฮ้
จะเป็น เบียร์ช้างเอสเพรสโซ่นั่นเองนะคะจะเป็นลักเกอร์เบียร์นะคะผสมกับกาแฟสกัดเย็นเข้มข้นมีความหอมของกาแฟแปลกใหม่มาก กินคู่กับอาหารไทยหมูปิ้งเข้ากัน คือชอบอันเนี้ย
น่ากินน่ากิน
แปลก นี่นะคะทุกคน เรียกว่าไม่มีร้านไหนเลยที่คนไม่ต่อแถว คือถ้าจะต่อแถวขนาดนี้เนี่ย ขายอะไรก็รวยนั่นเองนะคะ แล้วก็คนญี่ปุ่นอ่ะชอบมากด้วยและที่สำคัญพวกไทยเฟสนะคะ ส่วนใหญ่จะมีตอนที่เริ่มอากาศเนี่ยเริ่มที่จะอุ่นขึ้นแล้วเนาะแล้วก็จะมีทุกปีแบบนี้เลย แต่แน่นแบบเนี้ย ทุกปีเลยนะ เฮ้ยทุกคนตรงนี้เรามาเจอบูธของเบียร์ช้างอีกแล้วนะคะ เบียร์ไทย โอ้โหขายดีมาก ของกินเยอะมาก ระหว่างยืนรอคิวนะคะ ร้อนมาก ดื่มรอเลย ชื่นใจ เดี๋ยวร้านต่อไปเราจะมากินไก่ทอดหาดใหญ่กับส้มตำ มาแล้วทุกคนนี่คือไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ แต่ได้กินถึงโตเกียวไม่ต้องไปหาดใหญ่ กินไงอ่ะ
เนี่ยจริงใหญ่มาก
อร่อยมาก ด้านบนจะมีเหมือนกับหอมเจียว อร่อย ดู ไก่ทอดนะคะ
อืม
ต้องคู่กับ
ChangBeer อร่อยมากสดจึง
สดชื่นเข้ากันไหม
เจ้ากันมาก
อันนี้เป็นลาบ แซ่บ นัวมาก ในงานนะคะทุกคนจะมีบูธอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เรียกว่าจะเป็นร้านที่ถูกคัดสรรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ โดยแต่ละปีเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนกันไปนะ แล้วก็จะมีอาหารไทยที่แบบหลากหลาย มีทั้งของคาว มีของหวาน รวมถึงเครื่องดื่มนั่นเองนะคะ จริงๆเนี่ยเขาจะมีโซนเหมือนกับว่าให้นั่งกินด้วย แต่ว่าทำไมเราจะต้องมายืนตรงนี้ มิจิหันกล้องมาด้านหลัง เธอคนเป็นล้านเลยอ่ะ
เนี่ยคนเยอะมากจริงๆ
คนเป็นล้านและที่สำคัญเมื่อกี้เราพยายามเดินหาแล้ว ในเต็นท์เต็มหมดคนญี่ปุ่นมาแน่นมาก เมื่อกี้นั่งรถไฟมาแล้วทุกคนนะเหมือนออกทางออกประตูเดียวกันอะแล้วก็คุยกัน ฉันว่าเขาจะต้องไปงานไทยแน่นอน สรุปใช่ค่ะ
เนี่ย
เดินมาเหมือนกับว่าเป็นคอนเสิร์ตเข้าใน
คนเยอะมากจริงๆ
Impact Arena กันเลยทีเดียว ดีใจเนาะที่คนญี่ปุ่นอ่ะ ชอบไทยขนาดนี้ ทั้งอาหารไทยเครื่องดื่มไทยนะคะ มาไกลถึงญี่ปุ่น เราอ่ะต้องสนับสนุนคนไทยด้วยกันนั่นเองนะคะ ไปค่ะในเมื่อยังมีอีกหลายโซนเดี๋ยวจะพาไปกินอีกเยอะแต่ว่าเราจะต้องไปต่อแถวอีกนานมากเลยเนาะเพราะทุกร้านต่อกันหมดเลยเราจึงจำเป็นที่จะต้องกลับมาหาเครื่องดื่มก่อนนะคะ
เนี่ย
แต่เมื่อกี้เราดื่มเป็น ChangBeer เอสเพรสโซ่ตั้งใจว่าจะมาเอาแต่ทุกคนดูป้าย ขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
ขายหมดแล้วคิดดูว่าจะขายดีขนาดไหนคนญี่ปุ่นแม่งนิยมขนาดไหนอ่ะเรากินได้แค่กระป๋องเดียวเองอ่ะ ไปตอนนี้เหลืออะไรก็ต้องเอาแล้วแหละ
โอเค
ได้มาแล้วนะคะ2กระป๋องเย็นเจี๊ยบ
โอเค
ขายดีๆนะคะรวยๆค่ะขอบคุณค่ะ ลูกค้าเยอะมาก
เน่มาก
หมูทอดจ้ะแล้วก็มีแคบหมูด้วย ทีแรกตั้งใจว่าจะซื้อไปแล้วก็ไปหาที่กินนะแต่ทุกคนดูทุกร้านเราจะต้องต่อแถวเพราะว่าคนญี่ปุ่นก็เยอะคนไทยก็เยอะนั่นเองนะคะ สรุปแล้วตัดสินแล้วว่าเราจะกินไปแล้วก็ดื่มไป โดยรออาหารอย่างต่อไปไปด้วย อย่างนี้มันถึงจะสามารถรอได้แต่ถ้าแบบไม่ได้กินไม่ได้ดื่มอาจจะรอไม่ได้ต้องใช้วิธีนี้นั่นเองนะคะ
นี่
เจชิม
อืม อร่อย
ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วจริงๆ
ใช่ขนมครบ อืม
เอาคำไปเลย คำไป
เข้ากันกับเบียร์มาก
เป็นไงเราบอกแล้วอาหารไทยในญี่ปุ่นใครขายใครก็รวยนะคะ ได้มาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราไปซื้อปอเปี๊ยะทอดมานั่นเองนะคะเรียกว่าที่นี่เนี่ยมีบูธอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายรวมถึงบูธเครื่องดื่มนี่เลย ChangBeer นั่นเองนะคะเรียกว่าเป็นเบียร์ไทยที่มาดังไกลถึงญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นทุกคนสังเกตไหมว่าทุกคนอะคนญี่ปุ่นที่เดินอยู่อะถือช้างแบบเป็นอย่างเงี้ยทั่วงานเลยทุกคนและที่สำคัญเข้ากับอาหารไทยของเรานั่นเองนะคะงานถือว่าคนเยอะมากแล้วคนญี่ปุ่นทุกคนเขาแบบชอบขนาดที่ว่าเขามากันเป็นแก๊งเพื่อนนะมาซื้ออาหารไทยแล้วก็มาดื่มเบียร์มาด้วยกันอยากให้ทุกคนได้มานะคะใครที่มีแผนมาเที่ยวญี่ปุ่นคนไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นรวมถึงคนญี่ปุ่นที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะก็สามารถที่จะมางานไทยเฟสได้มีทุกปีนะคะและที่สำคัญก็คือมีร้านอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็อย่าลืมเครื่องดื่มมาจากประเทศไทยนะคะแบรนด์ไทย ChangBeer นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังนั่นเองนะคะ บูธช้างมีหลายบูธมากในงานนี้ เป็นยังไงคะ ใครคิดอยากจะเปิดกิจการอาหารไทยในญี่ปุ่นสุดยอดลูกค้าเยอะมากเรียกว่าไม่มีร้านไหนที่ไม่มีคนต่อนะคะทำยังไงให้ทันขายยังไงให้ทันขายยังไงก็รวยต้องอาหารไทยนะคะ อันนี้มันโครงการ1เมนู1กระป๋องป่าวะเนี่ย คือดูในมือ ดื่มจริงๆอ่ะหมดอ่ะถึงต้องมาซื้ออ่ะ มาแล้วสำหรับผัดไทยนะคะวันนี้เรากินไปแล้วกี่เมนูทุกคนสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์มาบอกได้นะคะแต่ว่าเรายังสามารถกินได้อีกไม่อั้นนะคะ น่ากินปะ อร่อย รสชาติดีมากคือเอาจริงๆต่อให้มางานนี้นะคะของกินก็ไม่ผิดหวังและที่สำคัญเครื่องดื่มก็ไม่ผิดหวัง どうもどうも อันนี้เป็นน้องคนไทยนะคะ ที่จะมาโชว์ในงานนี้นะคะ ทุกคนแล้วแบบสวยมาก มาจากที่ไหนกันคะ
มาจากประเทศไทยเลยค่ะกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพโอ้โหนี่คือซ้อมมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆเมื่อเช้ามีแสดงที่ทาง main stage ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นช่วงบ่ายมาแสดงที่เวทีเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเราดูพร้อมกันนะคะ เด็กไทยนะคะ บินไกลมาถึงโตเกียวเพื่อมาแสดงในงานนี้เลย ขอบคุณนะคะสู้ๆนะ
ตรงกา เอ๊ะฉันไม่นอ ดูถ่วงที่กิริยา
ตรงนี้จะเป็นโซนตลาดนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะขายพวกของไทยของเอเชียอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูคนญี่ปุ่นมาซื้อเยอะมาก
เยอะมากจริงๆ
ทุกคนดูอันนี้จะเป็นกล้วยนะคะ ที่แบบนี้ต้องมาจากไทยนี่ไงมาจากไทยนะคะ แล้วก็นี่เลยมะม่วง มีขายในงานด้วยนะคะน่ากินมากหอมมาก อันนี้มะม่วงอะไรคะ เขียวเสวย อ๋อขายยังไงคะ
อันนี้6 ลูก 2,000 ครับ
6 ลูก 2,000 เยน6 ลูกประมาณ400 กว่าบาท โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานไทย festival ในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ถือว่าจัดในโตเกียวปี 2025 ปีนี้คนเยอะไม่แพ้ทุกปี
เยอะมากจริง
คนญี่ปุ่นเยอะมากถือว่าทุกคนได้เห็นแล้วว่าอาหารไทยนะคะ
ๆนี่
รวมถึงเครื่องดื่มไทยอย่างนี้เลย ChangBeer นะคะ ได้รับการตอบรับจากคนญี่ปุ่นเป็นอย่างดี แล้วเป็นยังไงคะคนญี่ปุ่นชอบไหมอาหารไทย
ชอบมากสนุกมากแนะนำไทย festival นะครับเพราะว่ามีร้านอาหารไทยเยอะแยะแล้วก็มีเครื่องดื่ม มี ChangBeer ด้วยอันนี้เท่ากันมาก perfect pairing with ChangBeer นี่
ดีมากนั่นเองนะคะ เรียกว่าอาหารไทยของเรากับเบียร์ไทยของเรานะคะ เหมาะมากๆ สมกับเบียร์ช้างนะคะ เขาได้รับการันตีรางวัลเหรียญทองระดับโลกทั้งคุณภาพและก็รสชาตินั่นเองนะคะ แล้วก็อยากให้คนญี่ปุ่นนะคะ ได้ลิ้มลองระหว่างเบียร์ไทยกับอาหารไทยนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้งานไทย festival
ฮัลโหล
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้าในงานนี้ พวกเราสองคนรอทุกคนอยู่สำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย